มามาพี่น้อง มื้อนี้สาวผู้ไทโอ้นโต้นพากินน้ำยาปลากระป๋อง มาพี่น้อง มื้อนี้สาวผู้ไทโอ้นโต้นสิพากินข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋อง แซ่บๆ จวดๆ นำวันหยุด สาวผู้ไทโอ้นโต้นมื้อนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวผู้ไทโอ้นโต้นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาทักทายกับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์พ่อแม่พี่น้อง สาวผู้ไทโอ้นโต้นหยุดกับวันคริสต์มาสมื้อนี้ มามาพี่น้อง มื้อนี้สาวผู้ไทสิพากินข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องนำกันเด้อ มามา จวดจาดฟาด กินข้าวปุ้นมื้อนี้ สาวผู้ไทโอ้นโต้นพากินข้าวปุ้นมื้อนี้ แซ่บๆ นำกัน ผักกับก็สิมีพริกหวาน ผักคะน้าลวก ผักแพวบ้านเฮาพี่น้อง ผักกาดดอง หมากกระถิน ผักกระถินบ้านเฮา แล้วก็อันหมากถั่วพู มามาพี่น้อง เบิ่ง ควันตวดๆ อยู่ห้องกันแล้ว โอ้ย ใส่ตีนไก่ น้ำยาปลากระป๋องใส่ตีนไก่ โอ้ น้ำเหี่ย น้ำเหี่ย นี่ผักกระถิน หมากถั่วพู หมากถั่ว ควันตวดๆ ฮอกกะเฮ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดยามมื้อเช้า มื้อนี้สาวผู้ไทโอ้นโต้นหยุดมื้อนี้ คริสต์มาส หัวหน้างานเพิ่นหยุดให้ พ่อแม่พี่น้อง มามาพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มนำกัน พริกหวาน ใส่มือก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง แจ่ว น้ำยาปลากระป๋อง น้ำยาป่าปลากระป๋องพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว คิดอยาก สิเป็นตาแซ่บก็เลยว่า เผ็ดๆ จักสิใส่ช้อน จักสิใส่มือ ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยๆ ใส่กระส่ายเป็นหัวเป็นหัว เข้ากัน พามาเบิ่งวิว บรรยากาศ วิวสวยๆ อากาศเย็นมื้อนี้ บ้านเฮาก็ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางโรงงานทางชาวแรงงาน คือสิหยุดแล้วล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใบมะกรูด เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้อง เบิ่งวิว ถ่ายวิว ถ่ายบรรยากาศสวยๆ เป็นบ้านเช่าของสาวภูไทโอนโตนพ่อแม่พี่น้อง จ่ายเป็นวีค จ่ายเป็นอาทิตย์พ่อแม่พี่น้อง วีคละ 100 ดอล ถ้าคิดเป็นเงินไทยบ้านเฮาก็ประมาณอาทิตย์ละ 2,000 พ่อแม่พี่น้อง มีห้องน้ำ มีหม่องเฮ็ดกับข้าวคือบ้านเฮาอะพี่น้อง แต่ค่าเช่าบ้านแถวนี้ก็สิแพงแน่ ต่อคนเด้อพี่น้อง วีคละ 2,000 ต่อคน แมงวันกะพอน น้องบ้านเฮาเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่เดินทางกลับต่างจังหวัด กลับต่างจังหวัด กลับบ้านเกิด ขอให้เดินทางปลอดภัย กลับไปเที่ยวปีใหม่ กลับไปหาพ่อแม่ลูก ต้มตีนไก่เปื่อยๆ ตีนไก่เปื่อยๆ ผักแพว ปีใหม่ ปีใหม่ขอให้เที่ยวม่วนๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขับรถขับลา ขอให้ระวังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดินทางกลับบ้านเฮา คือสิได้โบนัสหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อากาศเย็น แซ่บมื้อนี้ ข้าวหลามก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตบท้าย ข้าวหลามซื้อจากร้านไทย คือบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง เอามานึ่ง เอามาเวฟเอาอีก ข้าวเหนียวขาว สามกระบอก 6 ดอล พ่อแม่พี่น้อง ก็สิตกเงินไทยอยู่ประมาณ 100 กว่าบาท สามกระบอก 100 กว่าบาท คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวภูไทโอนโตนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง